เอาละฮะกราบสวัสดีทุกคนด้วยนะฮะยินดีต้อนรับเข้าสู่เกม Shaman King นะครับเป็นของเซิร์ฟญี่ปุ่นนะครับเป็น store ญี่ปุ่นนั่นเองเดี๋ยวเราเข้าไปดูกันดีกว่านะครับว่าตัวเกมเนี่ยจะมีอะไรบ้างนะครับและมีระบบอะไรที่น่าสนใจบ้างชาวเกลือนะครับการสุ่มกาชาการอะไรพวกนี้นี่จะมันขนาดไหนเดี๋ยวเข้าไปดูพร้อมกันเลยนะฮะมาเริ่มแรกนะครับเขาจะทำการสอนเล่นนะครับแล้วก็ให้ดูระบบเกมคร่าวๆนะครับนี่ตีบอสนะครับเริ่มต้นโอ้โห กราฟิกหน้า interface ถือว่าทำออกมาได้ค่อนข้างดีเยี่ยมเลยนะฮะ เดี๋ยวเราลองเล่นกันดูสักหน่อยนะครับนี่มีการใส่ skill มีการสอนเล่นนะครับอ่านไม่ออกนะครับจิ้มตามเอาอย่างเดียวนะครับไม่วิ่งเข้ามาฟันแล้วเปี้ยงโอ้โห skill ทำมาได้ค่อนข้างลื่นไหลเลยนะครับมีเฟี้ยวเลยแหละนี่แล้วก็ถ้าสังเกตมุมซ้ายบนนะครับก็จะมีการกด auto เหมือนกันเลยนะครับสำหรับคนไม่ค่อยมีเวลาว่างเนี่ยผมก็ว่าโอเคครับเข้าท่าเลยเกม turn-based หรือเกมแนวๆพวกอย่างนี้เนี่ย ส่วนใหญ่แล้วควรจะต้องมีนะครับเพราะว่าไม่งั้นเนี่ยโอ้โหฟาร์มกันหูตาแตกนะครับไม่มีเวลาเล่นนะครับแล้วก็รู้สึกจะมีในการระบบของ speed เกมด้วยนะครับนี่เห็นไหม แต่ว่าเวลเรายังไม่ถึงก็ยังไม่สามารถกดได้นะครับอาจจะต้องผ่านเงื่อนไขในการผ่าน2ด่าน3ด่านหรือเลเวลเท่าไหร่นะครับถึงจะทำการปลด auto กับการกด speed ได้นะครับไปกันต่อครับ อันนี้น่าจะเป็นการใส่ ulti หรือเปล่านะเดี๋ยวผมกดเลยนะครับ ปึ๊บ นี่โอ้ ulti แน่นอนครับอย่างนี้เปลวเพลิงเทวีสุริยา คนละเรื่องแล้ว <laughs> มาครับเรียบร้อยครับโอ้โห ulti ทีเดียวอยู่เลยนะครับ เดี๋ยวผมขอกดข้ามเนื้อเรื่องสักนิดนึงนะครับเดี๋ยวโดนลิขสิทธิ์นะฮะ มาครับมาที่ตัวเกมนะโอ้โหข้อดีของเกมนี้นะครับคือพอมาถึงเนี่ยมันมาหน้าสุ่มเลยนะฮะ <laughs> คือเราจะหนีมันไม่พ้นนะความเกลือในครั้งนี้นะครับมาถึงนี่มันให้เราสุ่มก่อนเลยนะครับเพราะฉะนั้นเดี๋ยวเราทำการสุ่มสักนิดนึงนะครับกดเลยครับ ปึ๊บครั้งแรกนะครับสุ่มฟรีด้วยนะครับเดี๋ยวมารอดูกันนะว่าจะเป็นตัวล็อกนะครับหรือว่าเป็นการสุ่มแบบฉบับจริงจังให้เลยนะครับในการสุ่มครั้งแรกนะนี่ ดูหน้าสุ่มก็ทำออกมาได้ค่อนข้างดีนะครับหลังๆเกมพวกใหม่ๆเนี่ย ทำหน้าสุ่มมาค่อนข้างดีเยี่ยมเลยนะครับจะมีพวกกิมมิคเล็กๆน้อยๆมีนู่นมีนี่นะครับทำให้ดูไม่น่าเบื่อโอ้โหแต่ว่า1ดาวมาก่อนเลยจะน่าเบื่อก็ตรงนี้แหละ <laughs> โอ้โหสีฟ้ามานี่1ดาวไหมโอ้โหว่าแล้ว ผมพอรู้แล้วนะครับถ้าขึ้นสีฟ้ามานี่คือ1ดาวแน่นอนนี่ไอตัวนี้ก็1ดาวชัวร์ เรียบร้อยครับ เฮ้ยสีส้มสีส้ม กี่ดาวครับโอ้โห2ดาวผมอยากรู้ว่ามากสุดเนี่ยคือกี่ดาวนะครับคอมเมนต์มาบอกผมใต้ล่างคลิปหน่อยนะครับว่ามากสุดเนี่ยคือกี่ดาว แต่สำหรับให้ผมเดาน่าจะ3นะสีส้มคิดว่าโหดหรือยังผมไม่แน่ใจนะครับไม่รู้เลยนะครับ มาครับสีฟ้ามาอีกหนึ่งตัวครับโอ้โห มาไหม ดูดิมันจะมีสี เขาเรียกว่าอะไรอ่ะสีนอกจากสีส้มแล้วอ่ะมันจะมีตัวไหนเฮ้ย ลูกแก้วนี้สี3ดาวดิครับสีลุ้งอย่างนี้
一つ診察してみましょうか。
มาดิครับ มาดิครับโอ้โหถือหัวกะโหลกมาครับอย่างเท่เลยครับนี่กะโหลกแดนครับเต็ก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 
我が命に従いよみがえれ。ボンデッドリボーン。
โอ้โหมาครับกองทัพผีดิบนะครับ เฮ้ยโอ้โหเท่จัดครับ ตอนแรกผมกะว่าจะลองสุ่มใหม่นะครับแต่ว่าไม่เป็นไรได้3ดาวมาแล้วนะครับโอ้โหแจ๋วเลยครับ ถือว่ารอบแรกอันนี้เนี่ยผมไม่แน่ใจว่าเขาจะให้สุ่มใหม่ได้กี่รอบนะครับหรือว่าจะรอบเดียวก็ได้นะเพราะว่าผมไม่ได้แปลเลยนะครับอันนี้คือมาเล่นแบบสดๆในนี้เลยนะครับแต่ว่าก็โอเคนะ ยืนยันการันตี3ดาวมาแล้วนะครับแจ๋วเลย เฮ้ยเดี๋ยวอย่าบอกนะว่ากดสุ่มใหม่นะอันเนี้ย นั่นไง นั่นไงเดี๋ยวผมสคิปก่อน ปึ๊บเฮ้ยอย่าบอกนะอ๋อมันให้สุ่มใหม่จนกว่าเราจะพอใจนะครับ
本気で狩らせてもらうとしよう。
เดี๋ยวนะผมกดสุ่มผิดตัวนะครับเมื่อกี้นี้พระเจ้า
マソン、憑依100%！
โอ้โหอะไรครับนี่ ตัวอะไรครับนี่ ผมพอเข้าใจแล้วมันให้สุ่มใหม่ได้เรื่อยๆนะครับ เพราะฉะนั้น ผมขออีกรอบหนึ่งแล้วกันผมว่า3รอบเนี่ยกำลังดีนะฮะถ้าจะสุ่มใหม่นะครับกด skip เลยแล้วกันนะครับปึ๊บ มาครับ EP นี้ไม่ต้องทำอะไรแล้วนะครับมาเพื่อสุ่มอย่างเดียวเลยนะฮะ
友達だから助けるんだろ。
<laughs> มาครับ ตัวอะไรครับเฮ้ย เฮ้ย
真空ぶった切り。
3 ดาว เฮ้ยโย3ดาวหูยเอาเรื่องละครับอย่างนี้ เท่จัดๆนะครับ โอ้โหใช้ได้เลยนะครับผมว่าตัวนี้ผมพอใจแล้วนะมันดูเป็นตัวพระเอกดีนะครับไอตัวนี้เนี่ย <laughs> แต่ว่า3ดาวเดี๋ยวนะผมได้ตัวอะไรมาบ้างอ่ะอันนี้เนี่ย3ดาวเหมือนกันแต่ผมไม่รู้ว่าคืออะไรนะครับ ผมไม่แน่ใจนะอ่ะไม่เป็นไรเอาอันนี้ไปเลยละกันกดเลยครับ ปึ๊บโอเคยืนยันเลย มาครับอย่างน้อยได้ตัวดีๆมาแล้ว1ตัวนะครับ3ดาวผมว่ามันโหดแน่นอนไหลตัวนี้เนี่ย น่าจะอยู่สักระดับแรง S เลยนะครับผมในความรู้สึกของผมนะฮะ แล้วก็ข้อดีของเกมนี้นะครับมันจะดีตรงที่ว่า ถ้าทุกคนสังเกตนะครับไอ้พวกเกมแนวๆนี้เนี่ยมันจะต้องบังคับเล่นนะครับให้เราอยู่พักใหญ่ๆเลยนะประมาณ 10-15 นาทีเลยนะครับแต่เกมนี้เนี่ยหลังจากที่สุ่มแล้วนะครับไม่มีนะครับไม่มีบังคับเล่นเลยนะครับก็ให้เราคลิกนำทางไปเรื่อยๆเรื่อยเปื่อยนะครับเนี่ยระบบเกมคร่าวๆก็ประมาณนี้นะครับ เนี่ยนะครับอันแรกนะก็จะเป็นพวกกาชานะครับนี่ตัวละครต่างๆนะครับโอ้โหถือว่าทำออกมาได้ค่อนข้างเยี่ยมเลยนะครับ ผมลองดูดิอันนี้น่าจะสุ่มฟรีหรือเปล่าเฮ้ยแต่เมื่อกี้ผมสุ่มไปแล้วนะผมกด skip เลยละกันปึ๊บอ๋ออันนี้เป็นสุ่ม1ทีนะครับสุ่มแบบฟรีๆนะครับโอเคเข้าใจละ ก็เท่ากับเมื่อกี้นี่ผมได้มาแล้วนะครับ อันนี้ก็เหมือนกันอันนี้ก็สุ่มฟรีนะครับอันไหนสุ่มฟรีเราสุ่มให้หมดเลยละกันโอเคเรียบร้อยครับ อันแรกก็เป็นพวกกาชาครับอันที่2เป็น vision card ต่างๆเนี่ยครับ น่าจะเป็นเหมือนพวก ulti หรืออะไรพวกนี้หรือเปล่านะครับท่าพิเศษอะไรพวกนี้หรือเปล่านี่ผมไม่แน่ใจจริงๆนะครับต้องขออภัยด้วยนะครับแล้วการที่3เนี่ยก็จะเป็นพวกหน้าตัวละครของเรานะครับที่มีบอกพวกรายละเอียดต่างๆ skill การอัปเกรดนู่นนี่นั่นนะครับ นี่เราสามารถเข้ามาได้เลยนะครับในหน้านี้นะเนี่ยเลือกตัวละครเลือกอะไรได้เลยนะครับใน ไอคอนที่3นะครับไอคอนที่4ยังไม่เปิดนะครับต้องรอเคลียร์ด่านก่อนนะครับไอคอนที่5แล้วก็ไอคอนสุดท้ายนี่ก็จะเป็นพวก quest ต่างๆนะครับนี่ให้เราทำการลง quest เดี๋ยวผมลง quest โชว์สักหนึ่งรอบแล้วกันลงด่านนะฮะ ปึ๊บจัดทีมเลยครับมา นี่เจอทีมโหดซะหน่อยครับ
んじゃ今日も。
มาครับ โอ้โหแค่ทีมก็กินขาดแล้วนะครับดูครับทีม3ดาวนี่ยังหล่อเลยนะครับดูทีมผมเนี่ย ปึ๊บกดเลยครับไอตัวนี้เอา skill นี้อันนี้เอารักษาไป ปึ๊บโอ้โหเท่จัดนะครับ buff ตัวนะครับนี่โอ้โห เอาดิครับ โอ้โหภาพถือว่าทำออกมาได้สวยเลยนะครับแต่ว่ารู้สึกเสียง sound นี่จะมีปัญหานิดนึงนะครับโอ้ ไม่ต้องรอปลดด่านนะครับ speed กับ auto สามารถใช้ได้เลยนะครับนี่ผมกดปล่อยเลยนะกด auto ได้เลยนะครับ ก็ถือว่าระบบเกมเล่นค่อนข้างง่ายเลยนะครับอย่างนี้เนี่ย โอ้โหชิวๆเลยนะครับตัวเกมก็ประมาณนี้เลยนะ ใช้ได้ครับใช้ได้ถือว่าสนุกเลยนะครับภาพสวยด้วยนะฮะ ก็ประมาณนี้นะครับแล้วการอื่นเนี่ยก็จะเป็นพวกร้านค้าทั่วไปนะครับ quest ประจำวัน login ประจำวันรางวัล achievement ต่างๆนะครับคร่าวๆประมาณนี้แล้วก็ข้างบนเนี่ยก็จะเป็นพวกเพชรที่เรามีเลเวลแล้วก็พลังงานนะครับเป็นขวดนะครับก็ประมาณนี้สำหรับคนที่ชอบนะฮะก็ฝากกดไลค์กด Subscribe แล้วก็อย่าลืมกดกระดิ่งกันด้วยสำหรับวันนี้สวัสดีครับ